สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ KUNLAYA พาเที่ยว จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่าพันปี คือวัดพระยืนค่ะคุณผู้ชม รวมถึงรับรู้ประวัติความเป็นมาทางด้านศาสนาพุทธแบบลังกาวงศ์ที่เข้ามาเผยแผ่ในล้านนา ซึ่งโดยส่วนมากการนับถือศาสนาในสมัยอดีต มักจะถูกกำหนดโดยกษัตริย์ที่ปกครองประเทศเป็นส่วนใหญ่ ไปกันค่ะคุณผู้ชม ไปกับช่อง YouTube ช่องน้อยๆของพวกเรานะคะ ในสมัยพระนางจามเทวี กษัตรีแห่งหริภุญชัยหรือนครลำพูน หลังจากที่พระนางครองราชย์มาครบ 7 ปี ในราวปีพุทธศักราช 1213 พระนางได้โปรดให้สร้างจัตุรพุทธปราการ หรือวัดสี่มุมเมือง เพื่อจะใช้เป็นปราการหรือกองทัพธรรม ทำหน้าที่แทนกองทัพทหาร หรือมีเจตนาที่จะให้ธรรมะทรงอยู่เหนือการสู้รบฆ่าฟันกัน วัดพระยืนนี้เป็นวัดสี่มุมเมือง และอยู่ด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำกวง ด้วยความเจริญทางด้านนี้จึงน้อย เนื่องจากอยู่นอกฝั่งนครหริภุญชัยในสมัยนั้น ตัววัดจึงร่มรื่น เป็นป่าต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นส่วนมาก และท่านได้ตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดอรัญญิการาม ซึ่งหมายถึงวัดป่าค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันวัดพระยืนตั้งอยู่บ้านพระยืน หมู่ที่ 1 ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สิ่งที่อนุชนคนรุ่นหลังอย่างพวกเราเมื่อเข้ามาในวัดแล้ว สถานที่แรกที่เราควรจะเข้าไปทำการสักการะที่นั่นคือพระประธานที่ตั้งในวิหารหลวงค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากพระประธานนี้จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มักจะสร้างพร้อมวิหาร หรือไม่ก็ตั้งประดิษฐานไว้ก่อนหน้านั้น แล้วมีการสร้างวิหารหลังใหม่ครอบ ที่วัดพระยืนนี้ พระวิหารหลวงได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย ในช่วงปีพุทธศักราช 2472 ถึงพุทธศักราช 2479 ค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากลวดลายหน้าบันวิหารเป็นลายดอกสับปะรดที่อยู่กลางช่อกนก ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เป็นลายที่นิยมในงานก่อสร้างของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย เมื่อเราเข้าไปในวิหาร จะพบว่าวิหารเป็นแบบล้านนาโดยแท้ เสาไม้กลมขนาดใหญ่ตั้งเป็นแนวตรง หลังคาแบบขื่อคาม้าต่างไหม เอกลักษณ์เดียวที่พบในล้านนา พระประธานเป็นทองสำริด ปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม ผนังวิหารด้านในบูรณะใหม่ นำเอาศิลปะปิดทองกระจกมาใช้ ทำให้เมื่อเราดูทางด้านใน ภาพสะท้อนกระจกดูสวยงามอลังการมากๆค่ะคุณผู้ชม ส่วนด้านบนมีภาพวาดเรื่องราวของทศชาติชาดก คือชาติก่อนที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้มาสู่ยุคปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ลงมาจากวิหารหลวงแล้ว เราเดินไปทางด้านหลังวิหาร ก็จะพบกับเจดีย์รูปทรงเป็นมณฑปโค้ง มีพระพุทธรูปยืน หรือพระอัฏฐารส สูง 18 ศอก ศิลปะสุโขทัย ปางเปิดโลก 4 องค์ ทั้ง 4 ทิศ ตั้งอยู่บนลานประทักษิณ ยกฐานสูง มีบันไดแก้วขึ้นสู่ตอนบน ลักษณะคล้ายเจดีย์สมัยพุกาม เช่นอานันทเจดีย์ เดิมเจดีย์ดังกล่าวก็มีลักษณะนี้มาก่อนแล้ว แต่มีการบูรณะใหม่ให้เหมือนดังเดิม โดยช่างกลุ่มหนานปัญญาเมือง ชาวยองบ้านหนองเส้ง และแรงงานชาวลัวะจากบ้านหนองล่อง และบ้านศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชม ประวัติของพระเจดีย์นี้มีอยู่ว่าเมื่อครั้งสมัยของพญาอาทิตตราช กษัตริย์แห่งนครหริภุญชัย องค์ที่ 32 ผู้สร้างพระบรมธาตุหริภุญชัย ซึ่งปรากฏในตำนานมูลศาสนาว่าพญาอาทิตตราช ท่านได้โปรดให้สร้างพระอัฏฐารสหรือพระพุทธรูปยืนสูง 18 ศอก จำนวน 2 องค์ ทำด้วยทองสำริด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่นิยมสร้างกันมากในพุทธฝ่ายเถรวาทในลังกาและสุโขทัยค่ะคุณผู้ชม องค์หนึ่งท่านได้ประดิษฐานที่วัดพระธาตุหริภุญชัย อีกองค์หนึ่งนำมาประดิษฐานไว้ที่ด้านทิศตะวันออกของวิหารวัดพระยืนนี้ค่ะคุณผู้ชม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2457 ได้มีการค้นพบศิลาจารึกวัดพระยืน ซึ่งเป็นศิลาจารึกอักษรไทยแบบสุโขทัย ระบุผู้เขียนคือ พระสุมนเถระ เขียนขึ้นปีพุทธศักราช 1913 ระบุเหตุการณ์ย้อนกลับไป 1 ปี คือปีพุทธศักราช 1912 กษัตริย์เชียงใหม่แห่งราชวงศ์มังรายลำดับที่ 6 หรือพญากือนา ได้อาราธนาพระมหาสุมนเถระจากสุโขทัยมาจำพรรษา ณ วัดแห่งนี้ พระสุมนเถระได้นำพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาสถาปนาในดินแดนล้านนา เนื่องจากพญากือนาไม่พอพระทัยในพุทธศาสนานิกายดั้งเดิมของหริภุญชัย เพราะมีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาแทรกปนมากเกินไป พระองค์จึงแต่งตั้งสมณทูตไปขออาราธนาพระสงฆ์ระดับพระราชาคณะมาจากสุโขทัย ซึ่งในสมัยนั้นตรงกับสมัยของพญาลิไท ท่านจึงได้แต่งตั้งให้พระสุมนเถระมาตามคำขอของพญากือนา แต่เมื่อมาถึงนครหริภุญชัย พระมหาสุมนเถระยังไม่รีบไปเชียงใหม่ ขอพำนักที่วัดพระยืนแห่งนี้ ซึ่งขณะนั้นมีชื่อใหม่ตามที่พระเจ้าอาทิตยราชตั้งไว้ว่าวัดพุทธาราม ในจารึกยังระบุว่าในสมัยนั้นพญากือนาและพระสุมนเถระได้ร่วมกันหล่อพระพุทธรูปยืนขนาดเท่ากันขึ้นมาอีก 3 องค์ ทำด้วยทองสำริด ประดิษฐานไว้ในทิศเหนือใต้และตะวันตก เสริมจากเดิมที่มีอยู่ 1 องค์ก่อนแล้ว ซึ่งหลังจากที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพระยืน 3 ปี พระสุมนเถระและคณะจึงย้ายมาพำนักที่วัดสวนดอก พร้อมนำพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ที่วัดสวนดอก และวัดพระธาตุดอยสุเทพตามลำดับค่ะคุณผู้ชม ต่อมาได้มีการสร้างมณฑปคล้ายเจดีย์พุกามขึ้นมาครอบพระพุทธรูปยืนไว้ และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมา จนกระทั่งถึงยุคของครูบาศรีวิชัย พระพุทธรูปที่เป็นทองสำริดได้ชำรุดทรุดโทรม จึงมีการก่อสร้างใหม่ ก่อด้วยอิฐถือปูน มาจนถึงปัจจุบัน สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม และกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเจดีย์วัดพระยืน เป็นมรดกของชาติแล้วค่ะคุณผู้ชม ด้านทิศใต้ตรงนี้มีศาลาพระเจ้าทันใจ สร้างโดยครูบาเจ้าศรีวิชัย เมื่อกรมศิลปากรมาทำการบูรณะระหว่างปีพุทธศักราช 2548 ถึง 1949 พบว่าศาลาพระเจ้าทันใจนี้บดบังบันไดทางขึ้นพระเจดีย์ จึงมีแนวคิดจะปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยการลงทุนสร้างมณฑปขึ้นใหม่ และทำการสกัดฐานชุกชี เพื่ออัญเชิญพระเจ้าทันใจไปประดิษฐานตรงมณฑปที่ก่อสร้างใหม่ แต่สกัดยังไงก็ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม และในรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ปรากฏว่ามีเรื่องที่แปลกประหลาด คือมีน้ำไหลออกมาจากพระเนตรของพระเจ้าทันใจตลอดเวลา ทางกรมศิลปากรจึงได้ปล่อยไว้ตามเดิม และไม่มีใครกล้าที่จะขุดหรือต่อเติมใหม่ จึงปล่อยไว้ในสภาพเท่าที่เห็นดังกล่าวค่ะคุณผู้ชม เราเดินมาตรงใต้ร่มไม้นี้ เราได้พบอาคารเล็กๆ ด้านในบรรจุแผ่นหินคล้ายใบเสมา ติดตั้งอยู่ในกรอบกระจกใส ตรงนี้คือศิลาจารึกวัดพระยืน เป็นศิลาจารึกหินดินดาน หรือหินชนวน ขนาดสูง 90 เซนติเมตร กว้าง 55 เซนติเมตร หนา 10.5 เซนติเมตร ประกอบด้วยจารึก 2 ด้าน ด้านที่ 1 มี 40 บรรทัด ด้านที่ 2 มี 41 บรรทัด ซึ่งมีการอ่านโดยช่างของกรมศิลปากร ความว่าด้านที่ 1 ขึ้นต้นด้วยบทนมัสการภาษาบาลีว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รายละเอียดได้กล่าวถึงพระสุมนเถระ ซึ่งพญากือนาท่านทรงเรียกว่า ท้าวสองแสนนา อาราธนามาจากสุโขทัย สมัยพญาลิไท เพื่อมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในล้านนา ในปีพุทธศักราช 1912 มีการต้อนรับอย่างมโหฬาร และอัญเชิญพระสุมนเถระมาที่วัดพระยืน พระสุมนเถระเห็นว่าวัดเก่าแก่ จึงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ด้านที่ 2 กล่าวถึงการสร้างพระพุทธรูปยืน 3 องค์ คือทิศตะวันตก ทิศเหนือ และทิศใต้ เดิมมีอยู่ก่อนแล้ว 1 องค์ ด้านทิศตะวันออก จารึกดังกล่าว กองหอสมุดแห่งชาติ ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นศิลาจารึกวัดพระยืน หลักที่ 62 และใช้รหัสตามจังหวัดคือ ลพ 38 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัย โดยดร.เพ็ญสุภา สุขตะ ขณะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ ได้ทำเรื่องนำเสนอต่อคณะกรรมการหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร ให้ศิลาจารึกวัดพระยืนนี้เข้ารับรางวัลเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลก จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2558 องค์การยูเนสโกได้ประกาศมอบรางวัลเอกสารความทรงจำแห่งโลกให้แก่ศิลาจารึกวัดพระยืน ซึ่งรางวัลดังกล่าวในประเทศไทยอดีตที่ได้รับมีอยู่ 4-5 แห่ง เช่น ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เอกสารการเลิกทาสของรัชกาลที่ 5 เอกสารตำรานวดแผนโบราณของวัดโพธิ์ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็มาทำบุญกันที่วัดนี้นะคะ เผื่อว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและส่วนต่างๆ ค่ะคุณผู้ชม ขอผลบุญจงแบ่งส่งไปยังคุณผู้ชมและครอบครัวนะคะ สาธุค่ะ เสร็จจากทำบุญ เรายังเดินมาด้านหลังของวัด มีสระน้ำเลี้ยงปลาเป็นเขตอภัยทาน เรามาทำบุญเลี้ยงอาหารปลา เพื่อความสุขสงบจิตสงบใจ และความร่มรื่นของจิตใจกันนะคะ สาธุค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม การมาเที่ยวและมาทำบุญที่วัดพระยืนในครั้งนี้ของ KUNLAYA พาเที่ยว นอกจากจะมีความสุขกับการได้สัมผัสความสวยงามของวัดวาอาราม เรายังได้พบเห็นศิลปะสมัยต่างๆ ที่สำคัญ เรายังได้รับการเรียนรู้ความเป็นมาของพระพุทธศาสนาในท้องถิ่นล้านนา ผ่านหลักฐานที่มีการบันทึกไว้จริง และนานาชาติรับรองว่าเป็นความจริง และยังถือเป็นเอกสารความทรงจำแห่งโลก ซึ่งประกาศโดยองค์การยูเนสโก เป็นองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ มีสมาชิกกว่า 193 ประเทศ หากสิ่งใดที่ KUNLAYA พาเที่ยวได้ส่งต่อข้อมูลผิดพลาดไปจากข้อเท็จจริง KUNLAYA พาเที่ยวขอน้อมรับความผิดค่ะ และหากสิ่งใดที่ได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆ การเผยแผ่พุทธศาสนาดีๆ แก่คุณผู้ชม ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย KUNLAYA ถือว่ามีความสุขเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ความรู้สึกดีๆ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ